สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้เป็นของเดือนกรกฎาคม เป็นของชาวราศีมังกร การดูดวงเนี่ยเป็นการดูดวงโดยรวม ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว จะทำให้บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และถ้าเตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งกังวลกัน ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ตั้งสติตั้งรับในการแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นนะคะ แล้วสำหรับปัญหาต่างๆเนี่ยทุกปัญหาเนี่ยมีทางออกอยู่แล้ว แต่บางปัญหาต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไข ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอดทนใจเย็นในการแก้ไขปัญหานั้น ปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีได้ ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นมรรคเป็นองค์แปด หลักพรหมวิหารสี่ หลักอิทธิบาทสี่เนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ เพราะว่าหลักธรรมะเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายความทุกข์ลงได้นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของชาวราศีมังกรกันว่าในเดือนกรกฎาคมเป็นยังไงกันบ้าง ณ เวลานี้ ดาว ตัวตนของชาวราศีมังกรคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยไปอยู่ที่เรือนกรุมพระเป็นระยะเวลาสองปีครึ่ง แต่ตอนนี้ก็เหลือประมาณสองปีกว่าๆ ในช่วงสองปีกว่าๆเนี่ยนะ ตัวคุณเนี่ยมีความขยันในการหาทรัพย์สินให้เพิ่มขึ้น หัวสมองเศรษฐี จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คือรู้จักช่องหาช่องทางทำมาหากินสร้างรายได้กับตัวคุณเอง อ่า แต่ในช่วงระยะเวลา สิบเก้า มิถุนาถึง ยี่สิบสี่ ตุลาเนี่ยนะ เป็นช่วงที่ดาวเสาร์พักองศา จะทำให้ หลายๆอย่างที่คุณ คิดไว้ช่องทางทำมาหากินของคุณเนี่ยอาจจะดำเนินการได้ช้านะคะ แต่ก็รอว่าจังหวะที่ดาวเสาร์โคจรโคจรเดินหน้าเมื่อไหร่เนี่ย สิ่งที่คุณคิดไว้นะก็จะได้ดำเนินการทันทีนะคะ เดี๋ยวคุณจะติดต่ออะไรของคุณไว้อะอันนี้อาจจะช่วงนี้อาจจะมีการช้าไปหน่อย ต้องบอกงี้ ทีนี้มาดูเรื่องของ ดาวพุธมั่ง ดาวพุธเนี่ยวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ย จะไปอยู่ที่เรือนปัตตนิ เรามองว่าในช่วงนั้นน่ะให้คุณน่ะระวังเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครอง หุ้นส่วนสัญญาต่างๆ จะเป็นปัญหาให้คุณเข้ามาแก้ไข แต่ให้ระวังเรื่องของคำพูดด้วยนะ แล้วก็เอกสารต่างๆ ก็เช็คดูให้ให้ละเอียดเรียบร้อย และบางเคสเนี่ย ถึงจะมีปัญหาเข้ามาก็จริง แต่คู่ครองคุณเองก็ยังช่วยเหลือเกื้อเกื้อกูลตัวคุณด้วยนะคะ พอวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเนี่ย พุธเสลิดไปอยู่ที่ เรือนมรณะเนี่ยเป็นระยะเวลา หนึ่งเดือน เลยมองช่วงว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ยก็จะแก้ไขได้ และส่วนใครที่เจ็บไข้ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายก็จะอาการก็จะดีขึ้น หรือในระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถ้าใครไม่สบายเนี่ยก็จะหายเองได้นะคะ ก็คือไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่บางเคสเนี่ยมีการอยากไปปฏิบัติธรรมปลีกวิเวก ปล่อยวางในบางสิ่งบางอย่าง อันนี้แต่ละคนก็ ไม่เหมือนกันว่าจะปล่อยวางในเรื่องอะไรนะคะ พอวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ย ดาวเกตเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่ เรือนปัตตนิ เลยมองว่าในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย คู่ครองของคุณอาจจะมีการ ก็มีความวิตกกังวลเกิดขึ้นอ่อนไหวง่าย และบางเคสนะจะมีการเดินทางไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องคู่ด้วยนะคะ และพอวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่เรือนปัตตนิ เลยมองว่าในจังหวะนั้นน่ะ คู่ครองคุณน่ะจะมีการ เจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้น แล้วบางเคสน่ะช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายไปเนี่ยความรักอาจจะผิดหวังนะ และบางคนจะเป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ตรงนี้ที่เป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ กรณีเนี้ยถ้าของใครเป็นอยู่ นะว่า ดูให้ดีๆนะคะ ว่ามันที่ไม่เปิดเผยอ่ะเพราะอะไร อันนี้ก็ให้ไปดูในแต่ละเคสของแต่ละคนแล้วกัน ทีนี้มาเรื่องของการงานมั่ง การงานอ่ะ ตอนเนี้ย ดาวศุกร์คุณอ่ะ ดาวการงานคุณอ่ะ อยู่ที่เรือนมรณะ เลยมองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ งานของคุณ และงานคุณก็อาจจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นก็ได้ แต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องดูว่านโยบายของแต่ละบริษัทเนี่ยเขาเป็นยังไง เพราะแต่ละอาชีพ ของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนเนี่ยช่วงนี้บุตรบริวารเองก็จะพึ่งพาอาศัยได้ยากหน่อย ดื้อ อาจจะไม่สบายก็ได้ แม้กระทั่งโครงการโปรเจกต์อะไรที่คุณคิดไว้อาจจะยังไม่ได้ทำในช่วงระยะเวลานี้ ในระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้ แล้วก็เอ่อแล้วพอดูดาวอังคาร ดาวอังคารตรงนี้เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของพันธุเรื่องลาภผลอะไรเนี่ย ให้เราการเจ็บป่วยของ แม่ญาติพี่น้องก็ได้ หรือบ้านรถคุณอาจจะมีการซ่อมแซม บางคนก็ไปกินได้มรดก จาก ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือบางคนก็อาจได้โชคลาภก็ได้ โชคลาภนี่แต่ละคนจะได้เหมือนกันนะ บางคนจะเป็นเงินสด เป็นของกินของใช้ เครื่องประดับ หรือบางคนจะได้การจากการเสี่ยงโชค อันนี้แต่ละเคสจะได้ไม่เหมือนกัน ต้องบอกก่อน บางคนก็อาจจะขายทรัพย์สิน บ้านรถที่ดินก็ได้ค่ะ ในช่วง ในจังหวะที่ ดาวอังคารอยู่ในเดือนกรกฎาคมต้องบอกงี้ และที่มาดูอีกจุดหนึ่งคือ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ที่อยู่ใน ตำแหน่งพันธุของคุณเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งปี อยู่ในตำแหน่งราชาโชคด้วย ก็ได้บอกว่าช่วงนี้คุณก็จะมีการเดินทางพบปะญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงคุณอาจจะมีการคุยติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่อง บ้านรถที่ดิน อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละเคสอาจจะมีการซื้อ ซื้อรถ ซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดินก็ได้ในช่วงในรอบของปีเนี่ยที่มีการติดต่อสื่อสารหรือจะเป็นการ ขาย ขายก็ได้ ว่าอาจจะไปเอาที่ตรงนั้นมาขายอย่างเงี้ยคือมีการติดต่อกันอยู่แต่ก็ยังถือว่ายังขายไม่ได้ต้องรอว่าจังหวะที่ ดาวย้ายอันนี้หลายๆอย่างหน่อย แค่เป็นการคุยกันอยู่นะคะ อ่าแล้วช่วงเกณฑ์นี้ก็บางเคสก็อาจจะมีได้มรดกเหมือนกันในช่วงที่ดาวดีเนี่ยอยู่ตำแหน่งตรงเนี้ยช่วงตรงเนี้ย การงานเนี่ยก็ดูว่าการงานสำหรับคนที่จะไปทำธุรกิจของตัวเองอ่ะคือนะก็อยากให้ไปดูดวงหน่อยว่าเรามีดวงทำธุรกิจเองได้ไหมถ้ามีเนี่ย ก็ให้ดูในเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวาร แต่ถ้าใครไปดูแล้วว่าไม่สามารถทำธุรกิจเองได้นะนะให้นำเงินทุนที่คุณมีอยู่อะ ไปซื้อเป็นพันธบัตรสลาก กองทุนรวมออมทองก็ได้ไม่แนะนำให้ไปออกเงินกู้ค่ะ ในเรื่องของการเงินเนี่ย การเงินก็คือเนี่ยกระดุมพระคือดาวกันคือดาวกระดุมพระอยู่ในเรือนพันธุเนี่ย ก็หมายว่าคุณอ่ะเงินคุณเนี่ยจะหมดไปกับการให้กับครอบครัว บางคนซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินแต่ค่าใช้จ่ายทุกคนมีอยู่แล้วเพราะเป็นค่าใช้จ่ายปกติที่ทุกคนต้องรับผิดชอบกันแล้วบางคนก็อาจจะเป็นการผ่อนรถก็ได้หรือบางคนอาจจะเอาเงินก้อนไปโปะโปะ ไปโปะรถไปเคลียร์รถเคลียร์บ้านอะไรกันว่ากันไป ความรักเนี่ยก็ คนที่มีคู่แล้วอ่ะก็ต้องระวัง เพราะว่าถ้าดาวจรในจังหวะไม่ดีอาจจะมีปากมีเสียงเกิดขึ้นก็ได้ ยังไงอ่ะถ้ามีปัญหาให้คุยกันด้วยเหตุผล ถ้าใครร้อนก็ต้องอีกคนก็ต้องเย็นลงนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหาไม่ใช่พอคนหนึ่งร้อนอีกคนก็ร้อนเนี่ยทีเนี้ย บ้านพังต้องบอกเงี้ยถ้ามีคนร้อนคนหนึ่งอีกคนก็ต้องใจเย็นค่ะ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายทางที่ดีสำหรับคนโสดเนี่ย ก็ต้องระวังว่าถ้ามีใครเข้ามาเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องดูให้ดีมีเกณฑ์ที่เจอ อ่าพ่อไม้แม่ไม้อยู่แล้วคนต่างชาติต่างศาสนาก็ได้แต่อันนี้ต้องระวังนะเพราะว่าคนต่างชาติต่างศาสนาบางที เขามีภรรยาที่นู่นนะเราไม่รู้หรอกอันนี้คุณต้องดูดีๆ แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดคุณจะตัดสินใจที่จะแต่งงานอ่ะ อ่าขอให้ดูว่า เรื่องของครอบครัวคุณครอบครัวเขา แล้วก็ต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะว่าแต่ละศาสนาเขาจะมีข้อจำกัดอยู่แล้ว นิสัยคนสองคนแล้วก็ไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันได้เปล่า ให้คุณดู ให้สังเกตกันแล้วกันนะคะ ในแต่ละเคส และสำหรับคนที่หาคู่ผ่านแอปเนี่ย ให้ระวังดีๆ เพราะว่ามีการหลอกลวงกันเยอะ อันเนี้ยต้องบอกเลย และสำหรับเคสที่ความรักอะผิดหวังมาตลอด นะอยากแนะนำว่าไปดูดวงเถอะค่ะ คุณจะได้เห็นว่าดวงคุณอะมีคู่ดีไหม ถ้ามีดีเนี่ยนะก็สนับสนุน แต่ถ้ามีไม่ดีเนี่ย ไปโฟกัสเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเถอะค่ะ หรือการเลี้ยงดูพ่อแม่คุณเนี่ย คุณจะมีความสุขมากกว่านะ หางานให้หาเงินมาได้ ก็เอาไปเที่ยว อยากไปเที่ยวที่ไหนก็ไปกับเพื่อนๆ ไม่มีใครมาว่าทีหลังด้วย อันนี้ก็ให้ทุกคนไปพิจารณากันนะคะ ทีนี้เรื่องของสุขภาพบ้าง ก็มีเรื่องของแขน ปาก กระเพาะ ท้อง โรคเกี่ยวกับมฤตยู โรคแปลกๆด้วย สายตา ความดัน ความเครียด แต่ทุกคนเนี่ยจะมีการตรวจสุขภาพประจำปีใช่ไหมคะ ให้ลองสังเกตน้ำตาลกับไขมันเนี่ยว่าสูงหรือเปล่า ถ้าสูงเนี่ยก็ถือถึงเวลาที่ต้องออกกำลังกายแล้วล่ะ ออกกำลังกายอะไรก็ได้ที่คนชอบ แต่นะก็คือแนะนำอย่างนะอยากแนะนำให้คือการเดินเนี่ย การเดินวันละห้ากิโลเนี่ย สักหกเดือน แต่ถ้าใครกลัวอ้วนก็คุมอาหาร นะคิดว่าน่าน้ำตาลกับไขมันน่าจะลง ลองลองไปทำดูกันนะคะ ถ้าลงเนี่ยก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้เลย เพราะว่าอะไร อีกหน่อยพวกเราจะเข้าสังคมผู้สูงอายุ จะต้องให้ร่างกายเราแข็งแรง ไปไหนมาไหนคนเดียวจะได้คล่องตัวด้วย สำหรับคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ จะได้แข็งแรง แล้วการไปดูหมอเนี่ย ถ้ามีคนทักคุณว่าคุณมีเคราะห์นะ ต้องสะเดาะเคราะห์ อันเนี้ยนะขอแนะนำว่าถ้าไม่สบายใจก็ให้ไปทำบุญที่วัด หรือกลับไปไหว้พ่อแม่คุณ หรือคนที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เด็กอะไปไหว้ขอพรเขาแล้วก็ไปล้างเท้านำน้ำล้างเท้ามาอาบ หรือผ้าถุงแม่คุณอะครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า แล้วก็ที่ใกล้ตัวพวกคุณก็คือการสวดมนต์การนั่งสมาธิ อันนี้คนปฏิบัติน่ะจะรู้ว่าช่วยอะไรได้บ้าง อันนี้พวกคุณก็ต้องไปเรียนรู้กันเองนะคะ สุดท้ายเนี่ยนะก็บอกว่าชีวิตน่ะคือการเดินทาง ถนนของคนเนี่ยของถนนของทุกคนเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้ให้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุดนะ ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนอะทุกคนรอด และปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาหาตัวพวกคุณเนี่ย เป็นแบบทดสอบอย่างดีเลย ถ้าคุณผ่านได้เนี่ยจะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้ตัวคุณ เก่งขึ้น เก่งขึ้นด้วย ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนน่ะจงรักษาศีล สวดมนต์นั่งสมาธิตามเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ค่ะ ขอบคุณค่ะ